สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ช่องน้ำใจชาแนลเรานะคะ จะมาแนะนำการหารายได้เสริมในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ มีคำถามหลายครั้งเราถามตัวเองหรือถามคนอื่นด้วยนะคะว่าเอ๊ะจะลงทุนอะไรดีนะที่ลงทุนไม่มากรายได้ดีแล้วก็ยั่งยืนนะคะ คำตอบของคำถามนี้นะคะก็คือการปลูกชะอมตัดยอดอ่อนขายค่ะ แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะปลูกชะอมในเมื่อก็มีผักอื่นๆหลากหลายชนิดนะคะ เหตุผลหลักๆก็คือการปลูกชะอมนี่นะคะ จะเป็นการลงทุนที่น้อยตามกำลังทรัพย์ตามพื้นที่ที่เรามีนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่าย ปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยเราเลยค่ะ ทนโรคทนแล้งนะคะ แล้วก็คนไทยแล้วก็นิยมบริโภคขายได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นพื้นที่สวนหลังบ้านนะคะ เราปลูกมาแล้วประมาณ ห้า ปีนะคะ ลงทุนครั้งแรกเราสั่งกิ่งตอนจำนวน สามร้อยห้าสิบ กิ่ง ร้านเขาขายเป็นมัดนะคะ ตอนนั้นมัดละ สี่ร้อย บาท มัดหนึ่งจะมีประมาณ ห้าสิบ กิ่งก็ตกประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ก็เราตอนไม่เป็นเนาะ เราก็ต้องสั่งซื้อเขาเป็นธรรมดา เดี๋ยวเราค่อยมาศึกษาวิธีตอนกิ่งเองนะคะ ส่วนขั้นตอนการปลูกนะคะ สามารถหาข้อมูลการปลูกได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ เมื่อเราปลูกชะอมได้ประมาณสักสามเดือนนะคะ ชะอมก็จะเริ่มแตกยอดอ่อนให้เราเก็บขายได้นะคะ โดยความยาวของยอดอ่อนที่เราตัดนะคะ ก็จะมีความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เราจะขายมัดละ ห้า บาท สิบ บาท ก็แล้วแต่พื้นที่ที่ที่เราจะขายนะคะ แต่ว่าก็คือขายไม่หมด เราก็เก็บใส่ถุงมัดปากแล้วก็แช่ตู้เย็นจากตัดยอดอ่อนไปขายแล้วนะคะ อย่าลืมบำรุงรักษาต้นชะอมด้วยนะคะ โดยการให้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมัก ส่วนการให้น้ำควรให้ตามสภาพอากาศ ชะอมชอบอากาศชื้น ไม่แฉะ ไม่ชอบน้ำขังนะคะ หน้าฝนไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้นะคะ นอกจากฝนทิ้งช่วงนะคะ ชะอมจะให้ผลผลิตได้นานเป็นสิบปีเลยนะคะ นี่ก็คือผลสรุปของคำว่าลงทุนอะไรดีนะ ลงทุนน้อย รายได้ดีและยั่งยืน คำตอบก็คือปลูกชะอมไว้ขายยอดอ่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ